สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับมิวกี้คือเก่า เข็นไว้แล้วเพิ่นม่วนบ่ จ๋า ดิดดึงๆ มาเอ้ย เช็ด เช็ด โอ้ เพิ่นม่วน จะแพนเข็นทางไปเยี่ยว เข็น เข็น เอา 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 หัวแอกแอก เอา เฮ้อ เอิ้นเฮ็ดหยังเฮ้อ เฮ้ย ยิ้มแค่กระจอยกระจอย <laughs> มักคักแล้ว เออ ถุงขนมให้กินแล้วบ่เก็บ อันนี้ก็หมากัดกองอยู่กระดาษ หมากัดกองกระดาษขาดกอง เปื้ออยู่ในเดิ่น เฮ้อ เอิ้นเฮ็ดหยัง เข็นไว้เพิ่นม่วนติ เฮ้ย เฮ้ย เออ เดือน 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 เห็นนก เห็นเดือน เดือนว่ะ เออ เพิ่นเห็นนก ว่านกหลายเลยบินอยู่สูงๆ นกมาแต่ไสวะนี่ ผู้หอบบ่ได้แฟนผู้ หลายเลย นกแอ่นหรือนกหยังวะ ยามดอกงิ้ว ยามนี้ดอกงิ้วดอก จะเป็นหมากน้อยแล้วหมากงิ้ว แต่ในเฮือนเฮาบ่มี เฮาบักถิ่มเบิดละ เห็นอีกเนาะ นกชุงบ่ชุงอยู่เทิงฟ้า ผู้ก็เห็นอีกเนาะ
เฮ็ดหยังบ่นี่ เฮ็ดหยังบ่นี่
ปุ้ย จะได้เพิ่นสิตกอะนะ เออ นก นก ลูกนกมันบิน นกหลายๆ เลยพี่น้องเทิง เหลื่อมตาแนมขึ้นไป
ขึ้นต่อบ่หรือลงหึ ไปทางไหน ชี้ ชี้
ในรถปีนดอกบ่ได้ลงก็อย่างนึงเลย เออ นก นก เออ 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 นก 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 เออ เออ มันไปทางผู้ เฉพาะมันจังนำ ผู้มันยับง่ายไปทางผู้อีกเลย นก ลูกนก นกหยัง
แล่นไป แล่นไป แล่นไปเบิ่งไป
ห่วงเข้าใจเลย เออ นกมันบิน นกมันบินหน้ามุมหน้าเมาน่ะจังอาบน้ำ
มันไปแล้ว ขี่มันไป
หน้ามุมเมาของกินขนม มันไปแล้วฮะ เออ หายไปแล้ว บักนี่บักลาย จักไปทางใดไวเลย
มีขี้นี่ มีขี้นี่
ดอกฝ้าย หมากฝ้ายบาน โอ้ย บ่ได้ปลูกอยู่นาเนาะ เหลือตัดถิ่มเหลือง่าเดียวนี่ก็แด่อยู่ หลายปีเลยได้นี่ก็ ม้วนฝ้ายดึงเอามาเฮ็ดสำลี ล้างเล็บล้างหยังก็ได้ เฮ็ดหน้าก็ได้พี่น้อง อย่าหมุนเขาได้ลูก หันมาทางนี้กับยาย
ป่วยอีกแล้ว
เมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอ มื้อนี้เจ็บกระเพาะอีกแล้ว กระเพาะกินพิษบ่กินพิษก็มื้อจะเจ็บก็เจ็บพี่น้อง สามมื้อดีสี่มื้อเจ็บอยู่ เดือนหนึ่งลายลบหาหมอ บางมื้อเจ็บก็โอกๆ ไปหาหมอกลางคืน เข้ามาแต่มื้อนาเลยเดิกดื่นถึงคืน เมื่อวานนี่ได้ เช้าวานนี่เจ็บ มื้อนี้ก็ เช้าวานนี่ไปหาหมอ มื้อนี้พอดีอันแพทย์หมอเพิ่นมาอันเนาะ พอเพิ่นมาเข้าสโลมให้กับเจ้าอยู่ในบ้านนี่ พอดีก็เพิ่นเข้ามาพอดีก็เห็นเขาก็เข้าสโลมอยู่เฮือนมื้อนี้ แบบว่าบ่กินหยังมันก็ขึ้นหั้นเด้พี่น้องเอ้ย มันจะขึ้นก็ขึ้น เจ็บนี่มันเจ็บธรรมดาเด้ เดือนหนึ่งลายลบเลย
ฟังมันไว้ ฟังมันไว้
เฮ้ย สวัสดีจ้า จับมือเพิ่นดูแผน บ่ได้ช้อนแล้วก็อยากลืมได้เมื่อกี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เห็นดู
ทูจ้าก็มีแต่ขี้คร้าน มีแต่เอามือแงกๆๆ หน่อยหนึ่งพอเลยนี่ค่ะ
เป็นหยัง บ่
จักท่วงไปสั่ง
ไม่ใช่ นี่ใช่ ชี้ ชี้
เดือนบ่ เสียงรถบ่ เอ๊ะ ผมกะมีแต่หญ้าแห้ง
ฮู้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  เบิ่งดูหูกี้
ไผผู้ มันยังออกนะฮะ เออ เล็กน้อย เล็กน้อยเล่นอยู่ทาง เอิ้นใส่กระเจ้าแล้วลูกนะ อยากออกบ่ออกนะ มันแดด ยังแดดแหมอยู่นี่ 4 โมงแล้วยังแดด เออ ยังออกไปเล่นนำเขาอยู่ทาง เขาได้จักความแล้ว เขาใหญ่เลยลูก เขาจักหลบรถหลบหยังเลย โตยังบ่จักถีบ บ่ออกลูก บ่ออก บ่ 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 เบิ่งได้ปอนมือออก ซำนี้หาดัน โตดันออกได้เลยได้ มาก็ออกได้ ซำนี้ บักด้านี่ นี่รออยู่นี่ เอาปาก เอาดังป้อนเขาแล้วก็งัดออกโลดมาก็ได้ เขาบ่เจ็บอีหลีหรอ มาเด้อ เบื่อ มิวกี้ก็ได้มันเบื่อ มันอยู่แต่เฮือนมันก็เบื่อเด็กน้อย ขนาดคนเบิ่ง อ้าว ไปยืนเหี่ยวอยู่หั่นเนาะสะ สั่นคน มาไว้ลูก ไว้ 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 แดดเอ้ย เอ้า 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 เกอร์กำลังรอออกวะ เกอร์ โอ้ย จะแม่เปลี่ยนช่วงให้เบิ่งหน้ามุมมุม เออ เออ เออ
สวัสดีพ่อพี่น้อง แล้วกี่หยุดหยุดหยุด
เพิ่นบ่ได้มักอยู่ บ่ได้มักให้เอื้อยแพรวอุ้มนะ คำหยอกอะล่ะ หยอกอยู่ แต่ให้อุ้ม บ่อยากให้อุ้ม บ่มัก เอ้ย โอนช้าแล้วนะ เออ ว้าวเด้อ เออเด้อ เออ โอนช้า อีหล่าอยากลงเลยลูก เออ เออ
ภาษาเวียด ภาษาแก้ว ภาษาอินโด เออ จะจีจะมา
พ่อขี่กะจี จี
จี จีแตก
ปอพอกับปอ
จีแตกจะไปนอนกันเหรอ ช่างมันเลย
เอาเกิบมาใส่ก็มึงเปลี่ยนช่งให้ก็เลยถอดเกิบออก โคตรหน้ามุมๆ นี่จะน้อยอาบน้ำซาหัวค่ำกว่านี้ก่อน เดี๋ยวนี้มันยังฮ้อน อาบเดี๋ยวก็เปื้อนคือเก่า เกียมบ่มีดอกลูกกลางเว็น มื้อแลงพุ้นมีเกียม เออ จะสิหาเกียม เข้าจังยังจักสอบ โอ้ หวาดเสียว เอา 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 ถอยไว้อลิเนี่ย เอา ขึ้นคันอยู่ลุ่มก็บ่ท่อคันนี่ติลูก หืม มาใส่เกิบมา กันแหละนะ ล้มเด้อลูก หาเกิบสิหลุดอีกแล้วฮะ เฮ็ดหยังน่ะ ดีๆ โอ้ย ระวังล้มเด้อ เขารถกาทางหน้า เอากลับเป็นทางหน้าทางหลังมิวกี้ มันได้แต่ถอยหลังหั่นแหละ เมื่อเอ้ยแพรวสิพาออกไปเล่นนอกบ้าน เอาลัดมาตินะ ดีดา ดีดา เบิ่ง เบิ่ง จับมันไว้ บ่ให้มันไป เบิ่ง จับมันไว้ บ่ให้มันไป จับมันไว้
พูด ลงปั๊บ อยากอันนั้นพูดไร
เออ อยากแวะเล่นหมากหินก่อน มันเล่นบ่เฮิงดอกหมากหิน เล่นคราวเดียวแล้วมันก็อยากไปเล่นบ่อนอื่นดอก เจือนมาแล้วหมากหิน หินหน่วยงามๆ พอดี
ขึ้นบ่ได้
เอ้า เอา เช็ด เช็ด เอ้า
ขึ้นบ่ได้
เอ้า เช็ด เอ้า เอ้า โอ๊ย แดดนี่ไปทางใดก็บ่วิดแสงแดด เออ เออ ป๊าด ตู้เจือนเบิด เอาไว้เฮ็ดเฮือนนะนี่ ไว้สร้างเฮือนครัวต่อได้กี้เอ้ย นี่ไปแล้วแพ้ไปไป เอื้อยแพวเด้ เพิ่นอาสาสิพาออกมานี่ เต้น เต้น ได้ออกมาแล้ว เต้น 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 เฮ้ย เพิ่นดีใจเด้ เวลาได้ออกข้างนอกพุ้น เต้น เอ้า บ่คือคุ้มใต้คุ้มเหนือ อันเฮือนบ่ค่อยถี่กันปานใด คุ้มใต้ลงไปนี่ กลายว่าเฮือนแต่กับเด็กน้อยรวมกันเล่น อึ้นๆ มิวกี้ม่วน เห็นแบบนั้น นี่อยู่เฮือนไผเฮือนมันก็สิมีอยู่ เขาเจ้าเล่นนำกันกะเด็กน้อยบ่ค่อยหลายเด้พี่น้อง นี่เพิ่นม่วน เต้น เต้น ไวๆ เต้น ผู้น้าไปเฮ็ดอยู่ฮ่ม ผู้น้าผู้แพ้วพามไปเฮ็ดอยู่ฮ่ม มันแดดแฮมนี่ พี่ๆ อยู่ฮ่มกกตะกบพี่ ไป ไป ไปฮ่มกกตะกบผู้ปะ
จะเข้าแล้วเหรอ
นี่ หลบ หลบอยู่ เพิ่นเมื่อยลิ้นนี่ นี่ พอดีเพิ่นกะพุ้นแหละ พอดีเพิ่นก็อยากไปทางพุ้นแหละ โอเค พี่น้องเอ้ย ไปหาเก็บของก่อน พวกมิวกี้อยู่นำเอื้อยแพว ได้รถมาแพว แพว รถจักรมา เอื้อยแพวอยากพาเพิ่นออกมาลิ้น ก็เลยให้เพิ่นพาออกมา แม่ก็สิไปเก็บของเข้าเฮือนแล้วนี่ เฮ็ดอีกเด้อ เฮ็ดอีกเด้อ ยืนสูงเด้อ หับบ่ได้เด้อ
มันก็มีแฮงเนาะ
ไผมีแฮง เออ มีแฮงโยนฮะ เอ้ย ดีใจ หมานี่ หลายๆ มื้อดอกเอื้อยแพวสิดุพาออกมาอยู่น้อยหนึ่ง แล้วก็พาเข้าไปดอกพี่น้อง บ่ได้พาออกมาหลาย พาออกมาหลายก็เมื่อยเอื้อยแพวพุ้นนะ ก็เลยพาออกมาคราวเดียวแล้วก็พาเข้าไปเนาะ โอเคพี่น้อง พ้อคลิปหน้า ถ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
คำหยอกบ่สิหามักดอก คำอยู่เฮือนปกติอยู่เทิงเฮือนบ่ได้อยากให้ใกล้เด้อพี่น้อง ไปนั่งใกล้นี่ก็ฮ้ายโลดมิวกี้ฮะ ถ้าเอื้อยแพวพาออกนอกนี่มักดอก ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พาไปหาเก็บเครื่องเก็บของก่อน สบายดีพี่น้อง